ไอติมมาใหม่ครับน้องๆไอติมกะทิทุเรียนนะครับผมราคาแท่งละ35 บาทที่เซเว่นนะครับผมนี่เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะครับ แกะเลย หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับน้องๆนี่มีถั่วโรยอยู่ข้างหน้าด้วยนะเขาเรียกถั่วทองนะอ่ะกินเลย นี่ข้างในมัน
รสชาตินะคะ หอมทุเรียนหวานมันอร่อยมาก
ไอติมมาใหม่ครับน้องๆไอติมมะม่วงนะครับผมนี่ แกะเลย นี่นะครับผมหน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะครับผมเคลือบถั่วอีกแล้วโอเคกินเลย นี่นะข้างในมันน้องๆ
รสชาตินะคะ หอมมะม่วงหวานมันอร่อยถั่วกรุบกรอบอร่อยมาก
ติมวอลท็อป10ช็อกโกแลตราคาใหม่นะครับผมราคา20 บาทนะครับผมเพิ่มถั่วเน้นๆนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะครับ ไอติมมาใหม่ครับน้องๆอิตาเลียนพุดดิ้งไอบาร์นะครับผมราคาแท่งละ39 บาทนะครับผมสไตล์ญี่ปุ่นนะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะครับ แกะเลย
หวานหอมคาราเมลเข้มข้นและอร่อยมากมาก
หนึบหนึบ กินแล้วหนึบหนึบ มันเย็นนะครับน้องๆ ไอติมมาใหม่ครับน้องๆ ไอติมเนสเล่กาแฟนะครับผมราคา40 บาทนะครับผม นี่เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะครับ เข้มข้นหวานมันมากๆเลยนะครับผมกินคาปูชิโน่ ไอติมมาใหม่ครับน้องๆวาฟเฟิลวานิลานะครับผมนี่ราคา35 บาทนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะครับ
รสชาตินะคะ หอมวานิลาหวานมันอร่อย
ไอติมมาใหม่ครับน้องๆ ฟูตาบะนะครับผม เมลอนโซดา and วานิลานะครับผมราคา 38 บาทนี้นะครับ แท่งเบิ่มเลยอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะครับ แกะเลย นี่นะครับน้องๆหน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะครับผมเอากินเลย ข้างล่างขาวๆเป็นวานิลานะครับผมหอมมาก วันนี้เราจะมากินไอติมวอลแบบถ้วยกันนะครับผมกลิ่นวานิลานะครับผมถ้วยนี้ราคา 20 บาทนะ ไอติมมาใหม่ครับน้องๆ นามะอัลมอนด์ two-tone เคลือบช็อกโกแลตนะครับผมราคา 35 บาทนะครับผมที่เซเว่นนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะครับ
แอลมอนด์กรุบกรอบช็อกโกแลตเข้มข้นมาก
บิงแกทัมบ้าสตรอเบอรี่ใหม่ของเกาหลีนะครับผมนี่ แกะเลย ว้าว สีสันสดใสมากครับน้องๆ เลย
หอมสตรอเบอรี่และไอติมเข้มข้นมาก